เกิดอะไรขึ้น บอสโจ โพสต์เดือดกลางดึก ครับ สวัสดีนะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เกี่ยวกับทางบอสโจ และเกี่ยวกับสมาชิกในองค์กรนะครับผมเนาะ ซึ่งบอสโจถึงกับต้องออกมาโพสต์แบบนี้กลางดึกพี่น้อง แบบเดือดๆ เลยเนาะครับผมเนาะ ซึ่งบอสโจได้ออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวของหนุ่มโจ ยมนินทร์ นามวงศา สาวน้อยเพชรบ้านแพงว่า ทีมตลกคุณกำลังละเมิดเวลาของวง จากเวลา 25 นาที ตอนนี้ทีมตลกปาเข้าไป 50 กว่านาที ทั้งโดน ทั้งบ่ฮา คนเบิ่งกะเมื่อยอยู่เด้ เล่นอยู่ในกรอบแล้วมันจะสนุก 25 นาที ลองผิดลองถูกมาจะ 20 ปีแล้ว ว่าซั่นเด้ แฟนคลับ FC ก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายนะครับผมเนาะ สำหรับโพสต์ของบอสโจในโพสต์นี้ บ่โดนพี่น้อง บอสโจก็ได้ออกมาโพสต์อีก ซึ่งเป็นประเด็นเดียวกันนะครับผมเนาะว่า ตลกเริ่มจากพรุ่งนี้ จะเล่นมุกไหนก็เล่นไป แต่เล่นให้จบภายใน 25 นาที อย่าล้น อย่าละเมิดเวลา FC ดูช่วยผมด้วย ว่าซั่นเด้ แล้วก็อีกบ่โดนพี่น้อง บอสโจได้ออกมาโพสต์ ซึ่งเป็นการแคปแชทที่มีการพูดคุยในกลุ่มนะครับผมเนาะ ของน่าจะเป็นสมาชิกในองค์กร กลุ่มที่คุยงานในวง บอสโจได้ออกมาแคปโพสต์ที่ส่งเข้าไปในองค์กรว่า เริ่มตั้งแต่ ใครจะโกรธให้ ผมก็โกรธ ผมต้องเอาวงผมไว้ ผมอยู่กับวงมาตั้งแต่เล็ก บริหารวงมาเต็มๆ 10 ปี ผมลองผิดลองถูกมาหมดและ ถ้าเล่นใน 25 นาทีหรือสุดๆ ไม่เกิน 30 นาที ประชุมกี่ครั้งผมก็พูดคำนี้ แต่นี่คืออะไร จะเป็นชั่วโมง ถ้าเล่น 25 นาทีไม่ตลก ผมยังโอเค ยังอภัย ประคองกันไป แค่นี้ไม่ตลกและยืดอีก เพื่ออะไร เล่นกันแบบไหน จากคนสนุกสนุกมา จนหน้าเวทีขน ทำให้โชว์อื่นก่อย ใครโกรธผมก็โกรธเลย ทุกคนคือมืออาชีพคุยกันสิครับ เรียกทีมเรียกกันมาคุยสิ เราทีมเดียวกัน วงเดียวกัน ไม่ใช่เสย เล่นพอแล้วไผแล้วมัน เราทำงานทีมเวิร์กนะครับ ว่าซั่นเด้เนาะครับผมเนาะ นี่ก็น่าจะเป็นคอมเมนต์ของบอสโจที่คอมเมนต์เข้าไปในกลุ่มที่มีการพูดคุยเนาะครับผมเนาะ กลุ่มตลกกลุ่มใหม่ล่าสุดเนาะครับผมเนาะ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผมพูดเสมอว่าวงให้เวลา 25 นาที หมู่เจ้าบ่เห็นความสำคัญของคำพูดข่อยบ่นะครับผมเนาะ ทีมตลกประมาณนี้ บอสโจก็ได้โพสต์แบบคอมเมนต์แบบเดือดๆ พี่น้อง เข้าไปในกลุ่มตลก แล้วอีกบ่โดนพี่น้อง บอสโจก็ได้ออกมาโพสต์ น่าจะเป็นเกี่ยวกับประเด็นเดียวกันนี่ล่ะ ถึงไม่คิดเหมือนเรา แค่คิดคล้ายเรา โดยมีเป้าหมายชัดเจน เป้าหมายเดียวกัน ฟังความกัน มันก็ร่วมงานกันได้ แค่นั้น ความหมายอาจจะสื่อไปเนาะครับผมว่า อาจจะบ่ได้คิดคือจั่งหัวหน้าวง 100% แต่ขอให้ดำเนินการหรือวางเป้าหมายไปในทิศทางเดียวกันกับที่หัวหน้าวงได้เว้าไว้ กับที่หัวหน้าวงได้ประชุมไว้ แค่นี้มันก็ร่วมงานกันได้แล้ว แค่นี้มันก็มีเป้าหมายเดียวกันแล้ว แต่นี่คุณอาจจะไม่ได้ฟังอะไรเลย เอาละ คุณอาจจะฟัง แต่คุณอาจจะไม่ได้ปฏิบัติตามอะไรเลย ไม่ได้นำสิ่งที่ผมพูดเอาไปใช้เลย เป้าหมายที่ผมวางไว้ เป้าหมายที่ผมพูดไว้ พวกคุณไม่สนใจเลย ความหมายอาจจะเป็นประมาณนี้เนาะครับผมเนาะ ถ้าให้ตีความหมายกันแบบบ้านๆ แบบตรงๆ แล้วก็มันก็มีทั้งคนเห็นด้วย ทั้งคนบ่เห็นด้วยล่ะพี่น้อง ที่เข้าไปคอมเมนต์เนาะครับผมเนาะ มีทั้งคนว่าเป็นหยังคือบ่เอิ้นคุยกัน เป็นหยังคือบ่ประชุมกันแค่ภายใน เอามาลงโลกโซเชียลเฮ็ดหยัง เอามาโพสต์ลงโซเชียลเฮ็ดหยัง ก็มีประมาณคอมเมนต์แบบนี้ แล้วก็มีทั้งคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจ แล้วก็เห็นด้วยเนาะครับผมเนาะว่า ตลกบางครั้งมันไม่ตลก แล้วก็เฮ็ดให้หน้าเวทีดูก้อย แล้วก็กินเวลาของโชว์บนเวทีด้วย อันนี้ก็มีทั้งคนเห็นด้วย คนบ่เห็นด้วย บอสโจก็ได้ออกมาโพสต์อีกว่า คนที่บ่เห็นด้วยเนาะครับผมเนาะ คาหยังคือสิเว้าบ่ได้ เฟซก็เฟซตั๋ว ว่าซั่นเด้ บอสโจว่า ก็มีคนประมาณคอมเมนต์เข้าไปว่าลาวล่ะ คือเอามาเว้า คือเอามาโพสต์ เรื่องภายใน คือบ่ประชุมกันแค่ภายใน อันนี้บอสโจก็ออกมาโพสต์ตอบเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง คาหยังคือสิเว้าบ่ได้ เฟซก็เฟซตั๋ว ว่าซั่นเด้ <laughs> ก็ว่ากันไปเนาะครับผมเนาะ สำหรับตัวบ่าวอีสานมุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้ มีความเห็นกันว่าอย่างไร ถามว่าตลกเล่นยาวไปไหม ถ้าเราเปรียบกับสมัยก่อนอาจจะไม่ยาวเนาะครับผมเนาะ แต่สมัยนี้เราต้องเข้าใจบริบทของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก่อน นั่นคือลำเพลินจวดอย่างเดียวเนาะครับผมเนาะ จวดอย่างเดียวและโชว์หลายๆ โชว์ มีโชว์เพิ่มมากยิ่งขึ้น การกำหนดเวลาเนาะครับผมเนาะ ในช่วงเวลาของตลกนั้นคือการที่ทางผู้บริหารเพิ่นก็ได้ประชุมไว้แล้วว่าให้เวลา 25 นาที หรือไม่เกิน 30 นาที แล้วก็ขอให้เล่นให้ตลก ถามว่าตลกเล่นตลกบ่ ถ้าคนได้ดูแทบทุกมื้อ ถ้าเราดูผ่านคลิปแทบทุกวัน เราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ตลก มันเป็นมุกเก่า หรือใครได้ไปหน้างานบ่อยๆ อาจจะรู้สึกว่าไม่ตลกแล้ว มันไม่ตลก คนไม่ขำ แต่เนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานก็สังเกตหลายๆ งานที่บ่าวอีสานได้ไปพี่น้อง ถ้าพื้นที่ไหนไปเล่นครั้งแรก และคนในพื้นที่บ่ทันได้เบิ่ง ถามว่าตลกไหม ตลกนะครับผมเนาะ อันนี้บ่าวอีสานเว้าจากความรู้สึกกันตรงๆ เพราะบ่าวอีสานอยู่อุดร อยู่อุดร อยู่กุดจับ บ่าวอีสานเคยไปนั่งหน้าเวทีแล้ว ตั้งใจไปนั่งเบิ่งหน้าเวทีว่าบรรยากาศหน้าเวทีจะเป็นแบบใด พอตลกขึ้นเล่น คนทั้งสนามก็ฮากัน ก็ถือว่าคนที่ยังไม่ได้ดูน่ะ จะรู้สึกฮา แต่ที่คนที่ได้ดูบ่อยๆ น่ะ จะรู้สึกน่าเบื่อ จะรู้สึกมันไม่ฮา อันนี้เข้าใจได้ แต่ที่บอสโจนะครับผมเนาะ ต้องการออกมาสื่อก็คือ อยากให้เล่นให้กระชับมากขึ้น เอาเนื้อๆ บ่ต้องเอาน้ำ เอาเน้นๆ แบบโป๊ะปะ โป๊ะปะเลยเนาะครับผมเนาะ โยนมุกโป๊ะปะ โป๊ะปะ อันนี้คือความหมายของบอสโจ แล้วก็บ่อยากให้กินโชว์ของโชว์อื่น เพราะส่วนมาก แม้จะเล่นถึงสว่าง ส่วนมากเด้อพี่น้อง อาจจะไม่ได้เล่นฉากลำฉากสุดท้าย ต้องเต้ยลาก่อน เพราะหมดเวลาก่อน สว่างก่อน แบบนี้ก็มี แต่ถ้ากำหนดเวลาได้นะครับผมเนาะ ลงโต อิหยังมันก็สิลงโตมากขึ้น อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายล่ะพี่น้อง ทั้งผู้บริหารเอง ทั้งทีมงานเองเนาะครับผม ก็เชื่อว่าทุกคนทำงานกันอย่างเต็มที่แหละ ที่บอสโจมาโพสต์ ผมมองว่าน่าจะ ทีมเนาะครับผมเนาะ อาจจะไม่ค่อยมีการได้พูดคุยกันปานใด อาจจะบ่ได้มีการแบบสื่อสารกันปานใด บอสโจก็อยากให้เพิ่นได้คุยกันนำ แล้วก็คือบ่เอิ้นมาเว้ากันแหน่ แบบนี้เนาะครับผมเนาะ เรื่องนี้ อันนี้เข้าใจได้ พี่น้องล่ะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะ สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เด้อพี่น้อง การคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง บ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอ ควรให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับผมเนาะ เราต้องการให้คนอื่นให้เกียรติเรา เราก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อน ถ้าถามถึงความรู้สึกของบ่าวอีสาน บ่าวอีสานบอกได้ว่าเข้าใจทั้งสองฝ่าย ทั้งผู้บริหารเพิ่นก็ต้องบริหารเวลาให้ได้พร้อมเนาะครับผมเนาะ บริหารเวลา บริหารโชว์ให้ได้ด้วย แล้วก็เข้าใจทางทีมงานตลกก็แล้วกันว่า มันก็มีงานทุกมื้อแหมพี่น้อง แล้วก็เป็นตลกของโซเชียล คนอาจจะได้เห็นผ่านโซเชียลแล้วดู๋ๆ มันก็เลยเฮ็ดให้ไปดูหน้าเวทีแล้ว รู้หมดแล้วมุกอะไรแบบนี้แหม แล้วก็บางครั้งมันอาจจะยืดเกินไป อันนี้ก็เข้าใจเนาะครับผมเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่าย เป็นกำลังใจให้ทุกคน ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานนำแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ